ลูกพลับจ้าลูกพลับ ลูกพลับกรอบๆหวานๆอร่อยอร่อยจ้า ลูกพลับค่ะลูกพลับ จ้าแม่ติ๋วมีลูกพลับมาอ้างจ้า นะคะ นี่น่ากินไหมคะ ลูกพลับนะจ้าลูกพลับ จ้าลูกพลับ จากไหนเอ่ยวิบเว็บวิบเว็บนะคะ <laughs> ดูนานไม่ได้นะคะ ลูกพลับจ้าลูกพลับ โอ้ยน่ากินมากแม่ติ๋วชอบมากเลยนะคะนี่ นี่ค่ะ ลูกพลับนะคะ ลูกพลับนอกนะคะ จ้ะแต่ว่าจะในจะนอกก็กินหมดนะคะของแม่ติ๋ว ลูกสาวซื้อมาฝากจ้า นี่นะคะ ลูกพลับสวยๆจ้า มา กรอบๆยายติ๋วก็จะแช่เย็นนะคะ แช่เย็นแล้วค่อยมาปอกกินนะคะ จ้า เห็นไหมคะ ลูกพลับจ้าลูกพลับ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรัก ทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า ที่มาชมลูกพลับกับยายติ๋วจ้า บ๊ายบายจ้า